มาต่อกันที่เมนูเด็ดอาหารอร่อยไก่หุบบอน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ทราบไหมครับว่าไก่หุบบอนเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ ไม่ทราบค่ะ
ไก่หุบบอนหมู่บ้านหุบบอนอยู่ที่เขาคันทรงศรีราชาชลบุรีอันนั้นเป็นต้นกำเนิดของไก่หุบบอน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาดังที่อื่น
มาดังที่ฉะเชิงเทราเหรอคะใกล้ๆกันเออเห็นว่าความอร่อยนี้ทำเอาพี่จุ๋มปอยเด้งเก็บทรงไม่อยู่กระเจิดกระเจิงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปชมความน่ากินในอาสาพายิ้มพร้อมกันค่ะ
ใช่
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
คุณผู้ชมเจ้าขามาแล้วค่ะมาแล้วจุ๋มมาแล้วค่ะได้ยินเสียงเห็นหน้ากันแบบนี้แน่นอนว่ามีเรื่องราวชวนยิ้มชวนกินชวนเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วล่ะค่ะถ้าพูดถึงโอ้โหชื่อของไก่หุบบอนหลายๆคนคงคิดว่าเป็นชื่อของสายพันธุ์ไก่กระจักกระจักใช่ไหมล่ะคะ <laughs> แต่ไม่ใช่ชื่อของสายพันธุ์ไก่หากแต่เป็นชื่อสถานที่ที่เป็นแหล่งเลี้ยงไก่พื้นบ้านหุบบอนเป็นไก่ที่โด่งดังอำเภอศรีราชานั่นเองแต่วันนี้จุ๋มไม่ได้พาไปถึงศรีราชานะคะแต่พามาที่ฉะเชิงเทราที่บางคล้าเขาก็มีไก่หุบบอนค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันสิคะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีครับน้องจุ๋มครับ
โอ้คุณพี่ขาโทษนะคะข้าอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คำว่าไก่หุบบอนไก่หุบบอนมันเป็นยังไงคะจุ๋มไม่เคยเห็นค่ะ
ครับ น้องจุ๋มอยากรู้จริงๆเหรอ
อยากรู้สิคะมันเป็นยังไงนะคะ
นี่วันนี้จะเป็นที่เปิดเผยนะเพราะว่าแขกส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะชอบถามว่าไก่บอลมันคืออะไร
อ๋อ อ๋อค่ะ
แน่ใจนะแน่ใจว่า
แน่ใจแน่ใจอยากรู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นหุบบอน
พี่ วันนี้พี่เปิดเคล็ดลับเลยว่าไก่บอล
อ่ะเคล็ดลับค่ะเคล็ดลับอันนี้เมืองหม้อให้จุ๋มทำอะไรท่านแน่มีแน่
ไก่บอลแน่ใจนะ
แม่ ร้านที่นี่หม้อใหญ่เนาะ ยกหม้อให้จุ๋มดู
โอเค
ค่ะ
นี่
ปล่อยมันไปแล้วเนาะสงสารมันจ้ะโอ้โห
เอางั้นเดี๋ยวให้น้องจุ๋มรับช่วงต่อให้น้องเอรับช่วงต่อเลยนะครับ
รอเหรอคะสวัสดีค่ะคุณเอค่ะนี่นะคะเออตกลงเนี่ยเมนูวันนี้เด็ดเด็ดมีอะไรบ้างคะ
ความจริงแล้วอาหารที่ร้านนี้เด็ดทุกเมนูนะคะ
โอ้เหรอจ๊ะ
เพราะว่าไก่หุบบอนนี่เป็นไก่สายพันธุ์ไก่บ้านหุบบอน
ค่ะ
ก็ทำอะไรก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีไก่ไก่นึ่งไก่คั่วเกลือกะเพราไก่
อ่า
แล้วก็พวกแกงป่าต้มยำเงี้ยค่ะ
โอ้โห โอ้โหวันนี้ต้องโชว์สักเมนูหนึ่งแล้วค่ะเครื่องทงเครื่องเทศเต็มเลย
วันนี้ที่เราจะโชว์ก็คือกะเพราไก่พริกแห้งแล้วก็แกงป่าไก่
กะเพราไก่ โอ้โหโทษนะคะอันนี้ก็คือคั่วเองเหรอคะ
ค่ะ
พริกนี่ทำเองด้วยนะคะ
เครื่องแกงนี่ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
ทำเองทุกอย่างค่ะฝีมือทำเองแล้วก็คือจะทำให้ดูเลยวันนี้อือ
จุมมาถึงที่ทั้งทีก็ต้องใช้เจ้าถิ่นสอนวิธีทำกันหน่อยแล้วเลยค่ะ <laughs> ว่าวิธีทำไก่หุบบอนเขาทำกันอย่างไรแล้วรสชาติของไก่หุบบอนบางคล้าโอ้ยจะอร่อยถึงสวงสมคำร่ำลือหรือไม่โอ้โห ต้องตามต่ออาสาพายิ้มอาทิตย์หน้านะเจี๊ยจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย